มึงจะไปสนับสนุนหาอะไรคนเรียนวาดรูปมึงมีแต่ไส้แห้งเขาก็บอกแล้วมึงวาดรูปมึงเรียนมาแล้วมึงเหี้ยมึงจะทำแดกอะไรนอกจากมึงเป็นครูมึงเป็นลูกจ้างเขาทำ artwork นะทำการโฆษณาแต่มึงจะเป็นศิลปินใหญ่
มันยาก
เป็นอาชีพมันเป็นได้ยากมึงเข้าใจเปล่าดังนั้นพ่อแม่ใครเขาอยากให้มึง มึงเรียนเขาไม่อยากให้มึงเรียนหรอก มึงจะไปบอกว่ารุ่นมึงเขาสนับสนุนไม่มีรุ่นกูรุ่นพี่หวันเจ็ดสิบกว่าพ่อแม่เขาไม่สนับสนุนจนเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่สนับสนุนมึงจะไปสนับสนุนหาอะไรคนเรียนวาดรูปมึงมีแต่ไส้แห้งเขาก็บอกแล้วมึงวาดรูปมึงเรียนมาแล้วมึงเหี้ยมึงจะทำแดกอะไรนอกจากมึงเป็นครูมึงเป็นลูกจ้างเขาทำ artwork นะทำการโฆษณาแต่มึงจะเป็นศิลปินใหญ่
มันยาก
เป็นอาชีพมันเป็นได้ยากมึงเข้าใจเปล่าดังนั้นพ่อแม่ใครเขาอยากให้มึง มึงเรียนเขาไม่อยากให้มึงเรียนหรอกไม่ใช่รุ่นมึงได้เรียนไม่มีทางรุ่นมึงก็ไม่ได้เรียนรุ่นกูก็ไม่ได้เรียนรุ่นพี่วันก็ไม่ให้เรียนไม่มีใครให้เรียนแต่มึงรู้ไหมสมัยนี้เขาให้เรียนมากกว่ารุ่นมึงด้วยซ้ำไป
แล้ว
เด็กมีการเรียนเยอะแยะแล้วมีครูสอนศิลปะที่แบบ มีการประกวดเยอะแยะมากแล้วก็มีครูสอนศิลปะตามที่ต่างๆมากมายมหาศาลมึงรู้ไหมไม่ใช่เหมือนรุ่นมึงมึงอย่าคิดว่ารุ่นเดี๋ยวนี้แม่งไส้แห้งเหี้ยอะไรเขาไม่มีไส้แห้งทุกวันนี้เขาเรียนศิลปะกันเยอะแยะเด็กเรียนศิลปะแล้วอยู่รอดเยอะแยะมีศิลปินที่เกิดขึ้นในประเทศไทย มากมายที่เขียนรูปเป็นอาชีพแล้วอยู่ได้มึงรู้ไหมเชียงรายกูเนี่ยมีศิลปินสามสิบกว่าชีวิตที่เขาอยู่ได้และไอ้คนที่ไม่อยู่ได้มึงรู้ว่าเป็นอะไร ไอ้กระจอกไงไอ้เหี้ยคนกระจอกไงมึงจะมาเสออะไร ถ้ามึงเอาจริงมึงก็อยู่รอดมึงเอาจริงมึงก็อยู่ได้มึงรู้ป่ะมึงอย่ามาโทษนู่นโทษนี่มึงอย่ามาโทษมึงโทษตัวมึงนั่นแหละว่ามึงหมายไม่แดกมึงไม่เอาจริงเอาจังต่อชีวิตของมึงแล้วมึงบอกว่าไอ้ห่าไส้แห้งไส้แห้งเหี้ยอะไรในโลกนี้ไม่มีไส้แห้งทุกอาชีพ มึงรู้ไหมที่มึงไส้แห้งเพราะมึงแม่งโง่ไงมึงกระจอกไงมึงไม่เอาจริงไงไอ้เวร มึงอย่ามาบอกว่าไส้แห้งไม่มีไส้แห้งทุกอาชีพไม่มีไส้แห้งไม่ว่าอาชีพใดทั้งสิ้นที่มึงไส้แห้งเพราะมึงหมาไม่แดก มึงกระจอกไง
ไอ้อย่างที่มันจะป๊อแบบ
ไอ้ห่า
อาจารย์ครับไอ้อย่างที่มันจะป๊อแบบจ่วยยากคือแบบคนติดประมาณขึ้นงานของผมเนี่ย
มึงไม่ต้องมาคิดเหี้ยอะไรมันอยู่ที่ใจมึงไอ้เหี้ยมันอยู่ที่ใจมึงใจมึงสูงมึงก็รอดใจมึงกระจอกมึงก็จนไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องมาคิดเหี้ยอะไร มึงอย่าเพ้อเจ้อมึงไม่มีเทพเจ้าเหี้ยอะไรมาประทานเงินให้แก่มึงมันอยู่ที่ความ แม่งเอาจริงเอาจังกับชีวิตมึงไอ้หาทุกศาสตร์ทุกสาขาอาชีพทั้งหมดมีคนที่เก่งที่สุดและมีคนที่รวยที่สุดหมด
อ่ะ
มึงรู้ไหมทุกสาขาอาชีพ ทำไม ทำไมทำไมมันเป็นได้ทำไมมันรวยได้ทำไมมันสำเร็จได้ทำไมไอ้เหี้ยนั่นอ๋อมีพระเจ้าช่วยมันเหรอ ไอ้ห่าแม่งช่วยตัวมันเอง ดังนั้นมึงอย่าเพ้อเจ้อ เด็กทุกคนอยากยิ่งใหญ่ มึงต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นมึงต้องเรียนรู้มากกว่าคนอื่นมึงต้องทำงานมากกว่าคนอื่นมึงมีความฝันแล้วมึงทำความฝันมึง โดยใจของมึง มึงยอมตายในการที่จะทำอาชีพนี้ให้สำเร็จกูทนได้กูอดทนได้กูไม่แดกได้กูไม่แดกได้ มึงรู้ไหมนี่คือความยิ่งใหญ่พวกมึงกระจอกท้อนู่นท้อนี่เฮียเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เฮีย มึงไม่เห็นแก่อาชีพมึงแล้วมึงจะไปยิ่งใหญ่ได้ไง ไปเฮียมึงไปสู้ไอ้สัตว์ไปสู้